สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเนื้อหาเคมีกันวันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกประเด็นสำคัญสำคัญที่มักเจอในการเตรียมตัวสอบ โดยเฉพาะสอวนเคมีค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มีตั้งแต่การคำนวณในปฏิกิริยาหลายขั้นตอนที่แบบว่ายิวแต่ละขั้นมันไม่เท่ากัน แล้วก็เรื่องการเตรียมสารละลายให้ได้ความเข้มข้นเป๊ะๆ การหาสูตรโมเลกุลจากข้อมูลการเผาไหม้ ไปจนถึงเรื่องโครงสร้างอย่างการจัดเรียงอิเล็กตรอนกับการทำนายรูปร่างโมเลกุล แล้วก็ปิดท้ายด้วยวัฏจักรบอร์นฮาเบอร์ค่ะ ที่เกี่ยวกับพลังงานในสารประกอบไอออนิก เป้าหมายวันนี้คือสกัดเอาแก่นสำคัญ แล้วก็วิธีคิดในแต่ละเรื่องออกมาให้ชัดเจนที่สุดนะคะ จะได้พร้อมลุยในสนามสอบกันค่ะ
ใช่ครับ คือการเข้าใจแค่ขั้นตอนหรือจำสูตรไปอย่างเดียว อาจจะไม่พอจริง ๆ ต้องเข้าใจด้วยว่า เออ หลักการเบื้องหลังคืออะไรทำไมต้องคิดแบบนี้ เพราะว่าหัวข้อพวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยครับ การมองเห็นภาพรวมเนี่ยจะช่วยให้เราประยุกต์ใช้ความรู้ได้ดีขึ้นมาก โดยเฉพาะเวลาเจอโจทย์ที่มันซับซ้อน หรือว่าพลิกแพลงในสนามสอบครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ การคำนวณปฏิกิริยาเคมีที่มันซ้อนกันหลาย ๆ ขั้นตอน แล้วแต่ละขั้นก็ดันมีเปอร์เซ็นต์ผลได้หรือว่าเปอร์เซ็นต์ยิวไม่เท่ากันอีก ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือการผลิตกรดไนตริก HNO3 นะคะ ซึ่งมี 3 ขั้นตอนตามสมการนี้เลยค่ะ ขั้น 1 4NH3 บวก 5O2 ได้เป็น 4NO กับ 6H2O ขั้นนี้ยิวแค่ 60%เอง ขั้น 2 เอา NO ที่ได้มาทำต่อกับ O2 ได้เป็น 2NO2 อันนี้ยิวดีขึ้นหน่อยเป็น 70%แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้น 3 เอา NO2 มาทำปฏิกิริยากับน้ำ ได้เป็น 2HNO3 ที่เราต้องการ กับมี NO เกิดซ้ำออกมาด้วย แต่โจทย์บอกไม่นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ขั้นนี้ยิวสูงสุดเลย 80%คำถามก็คือถ้าเป้าหมายเราคืออยากได้กรดไนตริก 504 กรัมเป๊ะๆเนี่ย เราต้องเริ่มต้นด้วยแก๊สแอมโมเนีย NH3 กี่ลิตรที่ STP คะ ดูแล้วต้องคิดหลายทอดเลย จะเริ่มแกะโจทย์นี้ยังไงดีคะ
ครับ โจทย์แบบนี้หัวใจสำคัญเลยคือต้องคิดย้อนกลับครับผม เริ่มจากผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่เราต้องการคือ HNO3 504 กรัม แล้วค่อยๆ คำนวณย้อนไปทีละขั้น ทีละขั้นจนถึงสารตั้งต้นตัวแรกสุด คือ NH3 และที่สำคัญคือในทุกขั้นที่ย้อนกลับเนี่ยต้องเอาเปอร์เซ็นต์ยิวมาคิดด้วยเสมอ เพื่อหาว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเราต้องเผื่อสารตั้งต้นในขั้นก่อนหน้าไว้เท่าไหร่ เพื่อชดเชยส่วนที่มันหายไประหว่างทางครับ
อ๋อ เข้าใจหลักการแล้วค่ะ คือเราอยากได้ 504 กรัม HNO3 จริง ๆ แต่เพราะว่าขั้นสุดท้ายหรือขั้น 3 เนี่ย มันยิวแค่ 80%ก็แสดงว่าเราต้องตั้งเป้าให้ขั้นนั้นผลิต HNO3 ตามทฤษฎีออกมา มากกว่า 504 กรัม ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เริ่มแรกเนี่ย เราแปลง 504 กรัม HNO3 ให้เป็นโมลก่อน ก็หารด้วยมวลโมเลกุลของ HNO3 คือ 63 กรัมต่อโมลนะครับ จะได้ 8.0 โมลพอดี อันนี้คือผลผลิตจริง actual yield ที่เราต้องการ ทีนี้เพราะขั้น 3 yield มันแค่ 80%หมายความว่าผลผลิตตามทฤษฎี theoretical yield ของขั้น 3 เนี่ยต้องเป็น ก็เอา 8.0 โมล หารด้วย 0.80 หรือคูณ100ส่วน 80 ก็ได้ครับ จะได้เท่ากับ 10 โมล HNO3
โอเคค่ะ พอได้เป้าตามทฤษฎีของขั้น 3 คือ 10 โมลแล้ว ก็ใช้สมการเคมีของขั้น 3 คือ 3NO2 เกิดเป็น 2HNO3 มาคำนวณย้อนหาปริมาณ NO2 ที่ต้องใช้ในขั้นนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จากสัดส่วนโมลในสมการเราจะเห็นว่าต้องใช้ NO2 เท่ากับ 3 ส่วน 2 10 โมล ก็คือ 15 โมล ทีนี้ไอ้เจ้า 15 โมล NO2 เนี่ยมันคือผลผลิตจริงที่เราต้องได้มาจากขั้นที่ 2 ซึ่งขั้นที่ 2 เนี่ยยิวมันแค่ 70%เอง เราก็ต้องคิดย้อนแบบเดิมอีกครับ หาผลผลิต NO2 ตามทฤษฎีที่ขั้น 2 ต้องทำได้ ก็คือเอา 15 โมล หารด้วย 0.70 จะได้ประมาณ 21.43 โมล NO2 ครับ
แล้วก็ย้อนไปขั้น 1 ต่อ จากสมการขั้นที่ 2 2NO เป็น 2NO2 ถ้าต้องการ NO2 ตามทฤษฎี 21.43 โมล ก็ต้องใช้ NO ตั้งต้นในขั้นนั้น 21.43 โมลเหมือนกัน ซึ่ง NO ปริมาณนี้ก็คือผลผลิตจริงที่ต้องได้จากขั้นที่ 1 แล้วขั้นที่ 1 ยิวแค่ 60%อีก
แม่นยำครับ ดังนั้นผลผลิต NO ตามทฤษฎีที่ขั้น 1 ต้องสร้างให้ได้คือ เอา 21.43 โมล หารด้วย 0.60 ก็จะได้ประมาณ 35.72 โมล NO ครับ สุดท้ายแล้วครับ จากสมการขั้น 1 4 NS3 4 NO สัดส่วนโมลมันคือ 4 ต่อ 4 หรือ 1 ต่อ 1 ก็แสดงว่าเราต้องใช้ NS3 เริ่มต้นจริง ๆ คือ 35.72 โมลนั่นเอง
เยี่ยมเลยค่ะ เหลือแค่แปลงโมล NH3 เป็นปริมาตรที่ STP ก็คูณด้วย 22.4 ลิตรต่อโมล 35.72 คูณ 22.4 ก็ได้ประมาณ800 ลิตรพอดีเป๊ะเลย จุดสำคัญจริง ๆ ของโจทย์แบบนี้ ก็คือการที่เราต้องคำนวณเผื่อตลอดทางที่ย้อนกลับไป เพราะว่ายิวที่มันไม่เต็มร้อยในแต่ละขั้นเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อกันเป็นทอดๆเลยนะคะทำให้สารตั้งต้นที่ต้องใช้จริง มันบวมขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องครับ นี่คือความท้าทายในกระบวนการผลิตจริง ๆ ในระดับอุตสาหกรรมเลยครับ การที่เราสามารถเพิ่มยิวได้แม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละขั้นตอนเนี่ย มันสามารถลดปริมาณสารตั้งต้นที่ต้องใช้ แล้วก็ลดของเสียลงได้อย่างมหาศาลเลย การคำนวณแบบนี้จึงสำคัญมากในการวางแผนการผลิตให้มันได้ประสิทธิภาพ แล้วก็คุ้มทุนที่สุดครับ
ค่ะ จากเรื่องปริมาณสารในปฏิกิริยาหลายขั้น มาดูการคำนวณเพื่อเตรียมสารละลายกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนกัน เช่น การเติมคลอรีนลงสระว่ายน้ำเพื่อให้ได้ความเข้มข้นที่เหมาะสมในการฆ่าเชื้อนะคะ สมมุติเรามีสระขนาด 50,000 ลิตร ต้องการปรับความเข้มข้นของกรดไฮโปคลอรัส หรือ HOCl ซึ่งเป็นสารฆ่าเชื้อหลักเนี่ย ให้ได้ 2.625 ppm โดยเราจะใช้ผงคลอรีน ซึ่งจริง ๆ แล้วเนื้อสารมันคือแคลเซียมไฮโปคลอไรต์ CaOCl2 แต่ว่ามันไม่บริสุทธิ์ค่ะ มีเนื้อสาร CaOCl2 อยู่แค่ 65%โดยมวลเท่านั้น คำถามคือ เราต้องตักผงคลอรีนนี้ใส่ลงไปกี่กรัม โดยมีข้อมูลสมการมาให้ว่า CaOCl2 ทำปฏิกิริยากับน้ำ แล้วได้ HOCl ออกมาค่ะ CaOCl2 plus 2 H2O 2HOCl plus CaOH2
ครับ โจทย์ข้อนี้ผสมหลายเรื่องเลยนะ ทั้งความเข้มข้น ppm ทั้งปริมาณสัมพันธ์หรือ stoichiometry แล้วก็เรื่องเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์ด้วย ขั้นแรกเลยต้องตีความ ppm ก่อนครับ 2.625 ppm หรือส่วนในล้านส่วนเนี่ย ในกรณีของสารละลายในน้ำ เรามักจะหมายถึง 2.625 มิลลิกรัมของตัวถูกละลาย ในที่นี้คือ HOCl ต่อสารละลาย 1 ลิตร ดังนั้นในสระขนาด 50,000 ลิตร เราต้องการ HOCl ทั้งหมดเท่ากับ 2.625 mgl คูณกับ 50,000 L ก็จะได้ 131,250 มิลลิกรัม หรือถ้าแปลงเป็นกรัมก็คือ 131.25 กรัม HOCl ครับ
โอเคค่ะ ได้มวล HOCl ที่ต้องการแล้วคือ 131.25 กรัม ขั้นต่อไปก็คงต้องแปลงเป็นโมล เพื่อจะใช้เทียบกับสมการเคมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องใช้มวลโมเลกุลของ HOCl ซึ่งตามแหล่งข้อมูลให้มาประมาณ 52.5 กรัมโมลนะครับ ก็จะได้จำนวนโมล HOCl เท่ากับ 131.25 กรัม หารด้วย 52.5 กรัมโมล เท่ากับ 2.5 โมล HOCl ทีนี้ก็ไปดูสมการครับ CaOCl 2 1 โมล ให้ HOCl 2 โมล 1 CaOCl 2 บวก 2 HOCl ถ้าเราต้องการ HOCl 2.5 โมล ก็ต้องใช้ CaOCl 2 เท่ากับ 1 ส่วน 2 2.5 โมล เท่ากับ 1.25 โมลครับ
โมลคูณ 143 กรัม per โมล ได้ประมาณ 178.75 กรัม นี่คือมวลของ CaOCl2 แบบบริสุทธิ์ที่เราต้องการจริง ๆ
ถูกต้องครับ แต่ว่าผงคลอรีนที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่บริสุทธิ์นะครับ มันมีเนื้อ CaOCl2 อยู่แค่ 65%โดยมวล หมายความว่าในผงคลอรีน 100 กรัม จะมีเนื้อ CaOCl2 จริง ๆ แค่ 65 กรัม ดังนั้นถ้าเราต้องการเนื้อ CaOCl2 178.75 กรัม เราก็ต้องใช้ผงคลอรีนทั้งหมดเท่ากับ 178.75 กรัม CaOCl2 65 กรัม CaOCl2 คูณด้วย 100 กรัมผงคลอรีน คิดเลขออกมาจะได้ 275 กรัมครับผม
สุดยอดเลยค่ะ สรุปคือต้องไล่จาก ppm หาก่อนว่าต้องการ HOCl จริง ๆ กี่กรัม แล้วแปลงเป็นโมล ใช้สมการเทียบหาโมล CaOCl2 แปลงกลับเป็นโมล CaOCl2 บริสุทธิ์ แล้วสุดท้ายค่อยปรับด้วยเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์เพื่อหามวลผงคลอรีนที่ต้องตักใส่จริง ๆ เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนดีมากเลยค่ะทำให้เห็นว่าเคมีคำนวณนี่มันเอาไปใช้กับเรื่องรอบตัวได้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นว่าในการใช้งานจริงเนี่ยเราต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่างเลย ไม่ใช่แค่สมการเคมีอย่างเดียว แต่ต้องดูหน่วยความเข้มข้น แล้วก็ความบริสุทธิ์ของสารเคมีที่เราใช้ด้วยครับ
ถัดมาเป็นอีกแนวโจทย์ยอดฮิตเลยค่ะ คือการหาสูตรเคมีของสารที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไร โดยใช้ข้อมูลจากการทดลองเผาไหม้หรือ combustion analysis ค่ะ สมมุติเรามีวิตามินชนิดหนึ่ง รู้แค่ว่ามันประกอบด้วยธาตุ C H และ O แล้วก็รู้มวลต่อโมลของมันคือ 176 กรัม per mole พอนำวิตามินนี้มา 8.8 กรัม ไปเผาไหม้จนหมดจดในออกซิเจนที่มากเกินพอเนี่ย ได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊ส CO2 ออกมา 6.72 ลิตรที่ STP กับได้ไอน้ำ H2O 3.6 กรัม คำถามคือ วิตามินนี้มีสูตรโมเลกุลว่าอะไรคะ
ครับ วิธีการคือเราต้องใช้ข้อมูลของผลิตภัณฑ์ คือ CO2 กับ H2O เนี่ยเพื่อคำนวณย้อนกลับไปหามวลของธาตุองค์ประกอบ คือ C กับ H ที่อยู่ในวิตามินตั้งต้น 8.8 กรัมนั้นให้ได้ก่อนครับขั้นแรกจัดการกับผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ CO2 6.72 ลิตรที่ STP เนี่ยแปลงเป็นโมลก็เอา 6.72 หารด้วย 22.4 จะได้ 0.3 โมลพอดี ส่วน H2O โจทย์ให้มาเป็นมวลเลยคือ 3.6 กรัม ขั้นต่อมาคือหามวล C ที่อยู่ใน CO2 เนื่องจาก C ทั้งหมดใน CO2 เนี่ย มันต้องมาจากวิตามินที่เราเผาไป เราก็ใช้สัดส่วนมวลอะตอมของ C ใน CO2 ครับ คือมวลอะตอม C มวลโมเลกุล CO2 คูณด้วยมวล CO2 มวล CO2 ก็คือ 0.3 โมลคูณ 44 gm ก็จะได้ 12 44 0.3 44 ซึ่ง 44 มันตัดกันไปพอดีก็เหลือ 12 0.3 เท่ากับ 3.6 กรัม C ครับ ทำนองเดียวกันครับ หามวล H ใน H2O H ทั้งหมดใน H2O ก็มาจากวิตามินเหมือนกัน ใช้สัดส่วนมวลอะตอม H ทั้งหมดในน้ำคือ 2 1 เท่ากับ 2 หารด้วยมวลโมเลกุลน้ำคือ 18 แล้วคูณมวลน้ำก็จะได้ 2 18 3.6 กรัม ซึ่งเท่ากับ 0.4 กรัม H ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าในวิตามิน 8.8 กรัม มี C อยู่ 3.6 กรัม แล้วก็มี H อยู่ 0.4 กรัม ส่วนที่เหลือก็ต้องเป็น O ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะโจทย์บอกว่ามีแค่ C H O ดังนั้นมวล O เท่ากับมวลวิตามินทั้งหมด ลบมวล C ลบมวล H ก็คือ 8.8 กรัม ลบ 3.6 กรัม ลบ 0.4 กรัม เท่ากับ 4.8 กรัม O ครับ พอเราได้มวลของแต่ละธาตุในวิตามินตัวอย่างแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือแปลงมวลเหล่านี้ให้เป็นโมลครับ ใช้มวลอะตอม C เท่ากับ 12 H เท่ากับ 1 O เท่ากับ 16 นะครับ โมล C เท่ากับ 3.6 กรัม 12 กรัมโมลเท่ากับ 0.3 โมล โมล H เท่ากับ 0.4 กรัม 1 กรัมโมลเท่ากับ 0.4 โมล โมล O เท่ากับ 4.8 กรัม 16 กรัมโมลเท่ากับ 0.3 โมล
อ๋อ ได้จำนวนโมลของ CHO เป็น 0.3 0.4 0.3 ขั้นต่อไปคือทำเป็นอัตราส่วนเลขจำนวนเต็มอย่างต่ำเพื่อหาสูตร empirical ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราก็เอาตัวเลขที่น้อยที่สุดคือ 0.3 หารตลอดอัตราส่วนนั้น จะได้ CHO เท่ากับ 0.3 0.3 0.4 0.3 0.3 0.3 ก็จะได้ประมาณ 1 1.33 1 ทีนี้ 1.33 มันคือ 403 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนเต็มโดยการคูณ 3 ทั้งหมด ก็จะได้อัตราส่วน CHO เท่ากับ 3 4 3 ดังนั้นสูตรอย่างง่ายหรือ empirical formula ของวิตามินนี้คือ C3H4O3 ครับ กี่ก่อน มวลสูตรอย่างง่ายเท่ากับ3คูณ12 บวก4คูณ1 plus 3คูณ16 เท่ากับ 36 บวก4 plus 48 เท่ากับ 88 กรัมโมล ทีนี้เราก็ดูว่ามวลโมเลกุลจริง 176 กรัมโมล มันเป็นกี่เท่าของมวลสูตรอย่างง่าย 88 กรัมโมล ก็เอา 176 หาร 88 ซึ่งเท่ากับ 2 พอดี แสดงว่าสูตรโมเลกุลจริงเนี่ยเป็น 2 เท่าของสูตรอย่างง่ายครับ ดังนั้นสูตรโมเลกุล molecular formula ก็คือ C3H4O3 2 หรือเท่ากับ C6H8O6 ครับผม
เยี่ยมเลยค่ะ วิธีนี้แสดงให้เห็นพลังของการวิเคราะห์เชิงปริมาณ จริง ๆ เลยนะคะ แค่รู้ว่าเผาแล้วได้อะไรออกมาเท่าไหร่ กับรู้มวลโมเลกุลก็สามารถย้อนรอยไปถึงสูตรที่แท้จริงของสารตั้งต้นได้เลย
ครับ เป็นเทคนิคพื้นฐานแต่ว่าสำคัญมาก ๆ เลยครับ มันอาศัยหลักการง่าย ๆ คือกฎทรงมวล ที่ว่าอะตอมมันไม่ได้หายไปไหน แค่เปลี่ยนคู่จับกันใหม่เท่านั้นเองทำให้เราคำนวณองค์ประกอบเริ่มต้นได้ครับ
ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องโครงสร้างกันบ้างนะคะ เรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนกับรูปร่างโมเลกุล อันนี้ก็ออกสอบบ่อยเหมือนกัน สมมุติว่ามีธาตุสมมุติ A D E G มาให้ พร้อมกับข้อมูลการจัดเรียงอิเล็กตรอนดังนี้ค่ะ A นีออน 3s กำลัง2 3p กำลัง3ดูแล้วอยู่หมู่ 5A คาบ 3 D อาร์กอน 4s กำลัง2 3d กำลัง10 4p กำลัง4อันนี้หมู่ 6A คาบ 4 E อาร์กอน 4s กำลัง2 3d กำลัง10 4p กำลัง5หมู่ 7A คาบ 4 G คริปทอน 5s กำลัง2 4d กำลัง10 5p กำลัง6เอ๊ะ อันนี้หมู่ 8A คาบ 5 เป็นแก๊สมีสกุลนี่นา คำถามคือ ถ้าธาตุเหล่านี้ไปสร้างสารประกอบกับฟลูออรีน F เป็นไอออนหรือโมเลกุลตามนี้ A F4 บวก D F5 ลบ E F2 ลบ และก็ G F4 แต่ละตัวจะมีรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบไหน แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว lone pair รอบอะตอมกลางกี่คู่คะ
ครับ เรื่องนี้ต้องใช้หลักการ VSEPR หรือ Valence Shell Electron Pair Repulsion ครับ หลักการนี้บอกง่ายๆว่า กลุ่มอิเล็กตรอนรอบๆอะตอมกลาง ทั้งที่เป็นพันธะ bonding pair และที่เป็นคู่โดดเดี่ยว lone pair เนี่ย มันจะพยายามผลักกันให้อยู่ห่างกันมากที่สุด ซึ่งการจัดเรียงตัวให้อยู่ห่างกันที่สุดนี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดรูปร่างโมเลกุลออกมา สิ่งสำคัญที่ต้องระวังคือ ต้องนับ valence electron ของอะตอมกลางให้ถูกต้อง โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นไอออน ต้องคิดประจุของไอออนเข้าไปด้วยครับ
อ๋อ ประจุมีผลด้วย น่าสนใจเลยค่ะ งั้นเริ่มที่ตัวแรก AF4 plus นะคะ อะตอมกลางคือ A อยู่หมู่ 5 A ปกติก็ควรจะมี 5 valence electron แต่พอเป็นไอออนบวก 1 ก็คือเสียอิเล็กตรอนไป 1 ตัวเหลือแค่ 4 ตัวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ A ใน F 4บวกเนี่ย มี valence electron ให้ใช้แค่ 4 ตัว แล้วมันสร้างพันธะเดี่ยวกับ F ทั้งหมด 4 อะตอม ก็ใช้ไป 4 อิเล็กตรอนพอดี เท่ากับว่ามี 4 กลุ่มพันธะ bonding pairs แล้วก็ไม่มีอิเล็กตรอนเหลือเลย คือศูนย์คู่โดดเดี่ยว lone pair รูปทรงพื้นฐานที่มี 4 กลุ่มอิเล็กตรอนรอบอะตอมกลางแล้วไม่มีคู่โดดเดี่ยวเลย ก็คือทรงสี่หน้าหรือ tetrahedral ครับผม
ค่ะ ต่อไป DF5 ลบ อะตอมกลาง D อยู่หมู่ 6A มี 6 เวเลนซ์อิเล็กตรอน แต่ประจุเป็นลบ1คือรับอิเล็กตรอนมาเพิ่มอีก 1 ตัว กลายเป็น 7 เวเลนซ์อิเล็กตรอน สร้างพันธะกับ F5 อะตอมก็ใช้ไป 5 อิเล็กตรอน เหลือ 7 ลบ 5 เท่ากับ 2 อิเล็กตรอน แสดงว่ามี 1 คู่โดดเดี่ยวหรือ 1 lone pair ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รวมแล้วรอบอะตอม D มี 5 กลุ่มพันธะ กับอีก 1 คู่โดดเดี่ยวรวมเป็น 6 กลุ่มอิเล็กตรอนทั้งหมด รูปทรงโมเลกุล molecular geometry ที่มีโครงสร้างแบบ 5 bonding plus 1 lone pair เนี่ย คือพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมหรือ square pyramidal ครับ แล้วก็มี 1 lone pair รอบ D
เวเลนซ์อิเล็กตรอน ประจุลบ1ก็รับมาอีก 1 เป็น 8 เวเลนซ์อิเล็กตรอน สร้างพันธะกับ F แค่ 2 อะตอม ใช้ไป 2 อิเล็กตรอน ก็จะเหลือ 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 อิเล็กตรอน โห เหลือตั้ง 6 ตัว ก็คือ 3 คู่โดดเดี่ยวเลยสิคะ
ถูกต้องครับ มี 2 กลุ่มพันธะกับ 3 คู่โดดเดี่ยว รวมเป็น 5 กลุ่มอิเล็กตรอนรอบ E การจัดเรียงตัวของ 5 กลุ่มอิเล็กตรอน Electron Geometry จะเป็นแบบพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม Trigonal bipyramidal แต่เพื่อให้ 3 คู่โดดเดี่ยวอยู่ห่างกันมากที่สุด มันจะไปอยู่ในระนาบ equatorial plane ทั้งหมด ทำให้ 2 พันธะ E-F ที่เหลือถูกบีบให้อยู่ในแนวแกน axial position ตรงกันข้ามกัน กลายเป็นรูปทรงโมเลกุลแบบเส้นตรงหรือ linear ครับ แล้วก็มี 3 lone pairs รอบ E
ว้าว ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ สุดท้ายค่ะ GF4 โมเลกุลนี้เป็นกลาง อะตอมกลาง G อยู่หมู่ 8A มี 8 เวเลนซ์อิเล็กตรอน สร้างพันธะกับ F4 อะตอมก็ใช้ไป 4 อิเล็กตรอน เหลือ 8 ลบ 4 เท่ากับ 4 อิเล็กตรอน หรือ 2 คู่โดดเดี่ยวค่ะ
ครับ มี 4 กลุ่มพันธะกับ 2 คู่โดดเดี่ยว รวมเป็น 6 กลุ่มอิเล็กตรอนรอบ G การจัดเรียงตัวของ 6 กลุ่มอิเล็กตรอน Electron Geometry จะเป็นแบบทรง 8 หน้าหรือ Octahedral เพื่อให้ 2 คู่โดดเดี่ยวอยู่ห่างกันมากที่สุด มันจะไปอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกัน ตำแหน่งแกนทำให้ 4 พันธะ GF ที่เหลืออยู่ในระนาบเดียวกัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบนราบหรือ Square Planar ครับ แล้วก็มี2 lone pairs รอบ G
ชัดเจนเลยค่ะว่าประจุมีผลอย่างมากต่อจำนวนอิเล็กตรอนรอบอะตอมกลางจริง ๆ ซึ่งมันไปเปลี่ยนจำนวนคู่โดดเดี่ยว แล้วก็ส่งผลต่อรูปร่างสุดท้ายไปเลย และที่น่าทึ่งคือ แม้แต่แก๊สมีสกุลอย่าง G ที่ปกติไม่ค่อยทำปฏิกิริยา ก็ยังสามารถสร้างสารประกอบที่มีรูปร่างซับซ้อนแบบนี้ได้นะคะ
ใช่ครับ VSEPR นี่เป็นเครื่องมือทำนายรูปร่างโมเลกุลที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ ทำให้เราพอจะเห็นภาพสามมิติของโมเลกุลได้จากแค่สูตรเคมีกับการจัดเรียงอิเล็กตรอน ซึ่งรูปร่างเหล่านี้เองก็มีผลต่อสมบัติอื่น ๆ ของสารด้วยนะครับ เช่นขั้วของโมเลกุล หรือแม้กระทั่งความว่องไวในการเข้าทำปฏิกิริยาครับผม
ค่ะ มาถึงหัวข้อสุดท้ายที่อาจจะดูซับซ้อนหน่อย แต่ก็น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือวัฏจักร Born Haber อันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับคำนวณหาค่าพลังงาน lattice หรือ lattice energy ของสารประกอบไอออนิก ซึ่งเป็นค่าที่วัดโดยตรงได้ยากมาก ตัวอย่างที่เราจะดูกันคือการหาพลังงาน lattice U ของแคลเซียมคาร์ไบด์หรือ CaCC2 โดยมีข้อมูลพลังงานย่อยๆ มาให้หลายค่าเลยค่ะ
ครับ แนวคิดหลักของ Born Haber เนี่ยคือการประยุกต์ใช้กฎของ Hess Hess's Law กับการเกิดสารประกอบไอออนิกครับ กฎของ Hess บอกว่าพลังงานรวมที่เปลี่ยนแปลงในปฏิกิริยาเคมีเนี่ย มันไม่ขึ้นกับเส้นทางว่าจะเกิดผ่านกี่ขั้นตอน ขอแค่จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเหมือนกัน พลังงานรวมที่เปลี่ยนไปก็ต้องเท่าเดิม เราก็เลยสร้างเส้นทางสมมุติขึ้นมาเป็นวงจรหรือ cycle เพื่อจะไปถึงการเกิดสารประกอบไอออนิก เช่น CaC2 ที่เกิดจากธาตุองค์ประกอบในสถานะมาตรฐาน คือ CAS กับ CS โดยเส้นทางสมมุตินี้จะประกอบด้วยขั้นตอนย่อยๆ ที่เราทราบค่าพลังงาน หรือบางทีก็เป็นค่าที่เราต้องการหา อย่างพลังงาน lattice U เนี่ยแหละครับ แล้วเราก็เอาพลังงานของทุกขั้นตอนย่อยในวงจรนี้มารวมกัน ซึ่งผลรวมมันจะต้องเท่ากับพลังงานของเส้นทางตรง คือพลังงานการเกิดสารประกอบ enthalpy of formation delta FF0 นั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจคอนเซปต์แล้วค่ะ แล้วเส้นทางสมมุติที่ว่าเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างคะสำหรับ CaC2 ที่เกิดจาก CAS กับ CS
ครับ เราจะเริ่มจากแคลเซียมและ 2 ซัลเฟอร์นะครับ แล้วค่อยๆ เปลี่ยนสถานะและสร้างไอออนทีละขั้น จนสุดท้ายได้ไอออนในสถานะแก๊สคือ Ca 2บวกแก๊สกับ C2 2ลบแก๊สมารวมกันกลายเป็นผลึก CaC2S ซึ่งพลังงานในขั้นสุดท้ายที่ไอออนแก๊สมารวมเป็นผลึกนี่แหละครับ คือพลังงาน lattice U ที่เราต้องการหา ทั้งหมดนี้เราจะเทียบกับเส้นทางตรง คือพลังงานการเกิด CaC2S จากธาตุ ซึ่งโจทย์ให้มาคือ delta HFO เท่ากับลบ 60 กิโลจูลโมลเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนย่อยๆ ในวัฏจักรกันครับ ตามข้อมูลที่โจทย์ให้มา 1. ต้องทำให้ Ca ในสถานะแก๊สก่อน คือ CaG อันนี้ใช้พลังงานระเหิด sublimation delta H sub Ca เท่ากับ plus 180 กิโลจูลโมล ดูดพลังงานครับ 2. ต้องทำให้ C 2 อะตอมกลายเป็น Cg 2 อะตอมด้วย อันนี้ใช้พลังงานระเหิดของคาร์บอน ซึ่งต้องคูณ 2 เพราะเราใช้ 2 โมล CS ก็คือ 2 delta H sub C เท่ากับ 2 วงเล็บ plus 170 เท่ากับ plus 1,400 กิโลจูลโมล ดูดเยอะเลยครับ จากข้อมูลเนี่ยดูเหมือนว่าในผลึกแคลเซียมซีไซด์คาร์บอนมันอยู่เป็นไอออน C2 2 ลบนะครับ งั้นเราต้องสร้างโมเลกุล C2 gas จาก 2C gas ก่อน ซึ่งขั้นตอนนี้พลังงานมันจะตรงกันข้ามกับพลังงานสลายพันธะของ C2 แก๊สเพื่อกลายเป็น 2C gas ซึ่งโจทย์ให้มาคือ plus 600 กิโลจูล per mole งั้นพลังงานการเกิด C2 แก๊สจาก 2C gas ก็คือลบ 600 กิโลจูล per mole คายพลังงาน 4. ต่อไปทำ C gas ให้เป็นไอออน Ca2 plus gas ครับ อันนี้ต้องดึงอิเล็กตรอนออก 2 ตัวก็คือต้องใช้พลังงาน ionization ลำดับที่ 1 และ 2 รวมกัน Total IE equals IE1 plus IE2 equals 590 plus 1,100 equals plus 1,690 กิโลจูล per mole ดูดพลังงานเยอะมาก 5. ทำ C2 ให้เป็นไอออน C2 2 ลบบ้าง อันนี้คือการรับอิเล็กตรอน 2 ตัว ก็ต้องดูค่าสัมพัทธภาพอิเล็กตรอน Electron Affinity EA 2 ค่า คือ EA1 กับ EA2 EA1 คือ C2 gas plus E ลบ กลายเป็น C2 ลบ gas โจทย์ให้ข้อมูล C2 ลบ กลายเป็น C2 plus E ลบ มาคือ plus 310 ดูด แสดงว่า EA1 ต้องเป็นลบ 310 กิโลจูล per mole คาย EA2 คือ C2 2 ลบก๊าซ plus อิเล็กตรอนลบ C2 2ลบก๊าซโจทย์ให้ข้อมูล C2 2ลบ plus electron plus C2 1ลบ มาคือลบ 400 kJ mole คาย ตรงนี้การนิยาม EA2 อาจจะสับสนนิดหน่อย แต่ตามแหล่งข้อมูลที่ใช้คำนวณ เขาใช้ค่า EA2 เป็น plus 400 kJ mole ดูด ในสมการบอร์นฮาร์เบอร์นะครับ เราจะยึดตามนี้ไปก่อน 6 ขั้นตอนสุดท้ายในวัฏจักรก็คือ เอาไอออนในสถานะแก๊สที่เราสร้างได้คือ Ca2 บวกก๊าซกับ C2 2ลบก๊าซมารวมกันเป็นผลึกของแข็ง CaC2S พลังงานของขั้นตอนนี้แหละครับ คือพลังงาน lattice delta H lattice หรือ U ที่เรากำลังหา ซึ่งเราคาดว่ามันน่าจะเป็นค่าลบเยอะๆ คายพลังงาน
โอ้โห มีขั้นตอนพลังงานยิบย่อยเยอะมากเลยค่ะ แล้วเราจะรวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันเพื่อหาค่า U ยังไงคะ
ก็ตามกฎของ Hess เลยครับ พลังงานของเส้นทางตรง Delta F0 ต้องเท่ากับผลรวมพลังงานของทุกขั้นตอนย่อยในวงจรที่เราไล่มาเมื่อกี้ทั้งหมด เขียนเป็นสมการคือ Delta F0 เท่ากับ Delta F sub Ca plus 2 Delta FC plus Delta H form C2 plus IE1 plus IE2 plus EA1 plus EA2 plus U ทีนี้ก็แทนค่าที่เรามีลงไปครับ ลบ 60 เท่ากับ 180 plus 1,400 plus ลบ 600 plus 1,690 plus ลบ 310 plus 400 plus U รวมตัวเลขทางขวามือนะครับ 180 plus 1,400 ลบ 600 plus 1,690 ลบ 310 plus 400 ได้ 2,760 ดังนั้นสมการคือลบ 60 เท่ากับ 2,760 plus u แก้สมการหา u ก็ย้ายข้างเอาครับ u เท่ากับลบ 60 2,760 ก็จะได้ u เท่ากับลบ 2,820 กิโลจูลต่อโมลครับผม
ได้ U ออกมาเป็นลบ 2,820 กิโลจูลต่อโมล ค่าลบเยอะมาก ๆ เลยนะคะ แสดงว่าตอนที่ไอออน Ca2 บวกกับ C2 2ลบในสถานะแก๊สมารวมตัวกันเป็นผลึก CaC2 เนี่ย มันคายพลังงานออกมามหาศาลเลย แบบนี้ก็แปลว่าพันธะไอออนิกในผลึก CaC2 นี่แข็งแรงมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พลังงาน lattice เป็นตัวบ่งชี้ความเสถียรของโครงสร้างผลึกไอออนิกได้ดีมากครับ ยิ่งค่าเป็นลบมากก็ยิ่งเสถียรมาก วัฏจักรบอร์นฮาเบอร์ทินจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงคุณค่ามากครับ เพราะมันเชื่อมโยงพลังงานในระดับอะตอมและโมเลกุล อย่าง IE EA พลังงานพันธะ เข้ากับพลังงานในระดับที่เราวัดได้ง่ายกว่า อย่าง Delta HF0 Delta H sub แล้วก็ช่วยให้เราคำนวณหาค่าที่วัดโดยตรงได้ยากมาก ๆ อย่าง U ออกมาได้โดยอาศัยหลักการพื้นฐานสำคัญอย่างกฎทรงพลังงานนั่นเองครับ
วันนี้เราเจาะลึกกันไปหลายมิติของเคมีเลยนะคะ ตั้งแต่การคำนวณปริมาณสารที่ซับซ้อนเพราะเปอร์เซ็นต์ยิวการเตรียมสารละลายให้แม่นยำ การแกะรอยสูตรโมเลกุล การทำนายรูปร่างสามมิติจากอิเล็กตรอน ไปจนถึงการวิเคราะห์พลังงานในผลึกไอออนิกด้วยบอร์นฮาร์เบอร์ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเห็นชัดเจนเลยคือ ไม่ว่าโจทย์จะดูยากหรือดูซับซ้อนแค่ไหน การค่อยๆ แตกปัญหาออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ ที่มีหลักการรองรับเนี่ย จะช่วยให้เราจัดการกับมันได้เสมอเลยค่ะ
ใช่เลยครับ และสิ่งสำคัญที่กว่าการจำขั้นตอนหรือจำสูตรได้ คือการเข้าใจคอนเซปต์หรือหลักการที่อยู่เบื้องหลังมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัดส่วนโมลในสมการเคมี เรื่องแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนใน VSEPR หรือเรื่องกฎทรงพลังงานในบอร์นฮาร์เบอร์ หลักการเหล่านี้คือรากฐานที่จะทำให้เราเข้าใจเคมีอย่างแท้จริง แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ใหม่ๆ หรือสถานการณ์ที่เราไม่เคยเจอได้ครับผม
ก่อนจะจากกันวันนี้ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ จากเรื่องรูปร่างโมเลกุลที่เราคุยกันไป ทั้งทรงสีหน้า พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม เส้นตรง หรือสี่เหลี่ยมแบนราบ อยากให้ลองคิดต่อกันดูเล่น ๆ ว่า รูปทรงที่แตกต่างกันเหล่านี้ มันจะส่งผลต่อพฤติกรรมของโมเลกุลนั้น ๆ อย่างไรได้บ้างคะ เช่น มันจะเข้าทำปฏิกิริยากับสารอื่นได้ง่ายหรือยากต่างกันไหม หรือว่ามันจะมีการจัดเรียงตัวกับโมเลกุลข้างเคียงในสถานะของแข็งหรือของเหลวแตกต่างกันอย่างไร ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ น่าสนใจทีเดียวค่ะ และนั่นคือทั้งหมดสำหรับการสำรวจเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ